เอาเลยครับนิ่งแล้ว แกแล็กซี่แชมป์จากกำมะลาไสย เจอกับสาวสวยรัชนีกร หลงพาย ถ้วยเกียรติยศใบหลูราคาหลายพันบาทครับ ด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีขององค์การบริหารส่วนตำบลลำชีของเรา เหลือทั้งสองลำครับหัวพยัคฆ์ร้ายท้ายก็มังกร ขอบคุณที่เยอะขอบคุณมากมายครับท่านนวนาถพัสดรลูกพี่ใหญ่ นะครับมอบค่าเหนื่อยให้กับทีมงานผู้บรรยาย แก่ย่ำแรงย่ำกลับบ้าน แก่ย่ำนี่บ่ได้ มันหนาว
บอกหมอน่ะใจเสียแน่นั่น ปืนละห่มผ้าห่มกระดอกกระเดียพระแก่เสียยืนจ้าอยู่พุ่น เงือดไหล
หัวเรือยังไม่สมันเกินเสมอกันที่ปล่อยยาก แกเล็กซี่ ชื่อเสียงโด่งดังกระชอนไปถึงอำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์แถวแถวบ้านอัดยาแถวแถวบ้านน้ำจุกรู้จักกันดีครับในนามของน้องโองศิริศักดิ์ ลิมฝั่งชี
ออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละว่าเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิงเลยทีเดียวเหลืองๆมาถึงใจใส่กันมาที่นี่ที่ว่าตาตาตาหัวตาหัวท้าตาท้าผายตาผายแกเล็กซี่เริ่มบทเริ่มบีกับสาวสวยและชนีกรแล้วตอนนี้ใครจะไปใครจะอยู่ใส่กันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครเริ่มจะเปิดผายแล้วเปิดผายแล้วรัชนีกรว่ายังไงแกเล็กซี่บีมาแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมยังจับตาดูนี่จะมีไม่มีเดี๋ยวก็รู้ว่าตอนนี้แกเล็กซี่ก็บอกว่ายอมรัชนีกรบอกว่ายอมโอ้โหตอนนี้โคกีสุติจะกอดคอกันจนทำว่าเหลียวแรงขายจะมีเท่าไหร่ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยตอนนี้โคกีสุติแกเล็กซี่บอกว่าไม่ยอมแกเล็กซี่บอกยอมรัชนีกรบอกบีเข้ามาติดโคกีสุติประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าสู่ใจดูดีๆตอนนี้สายกันมาครับท่านผู้ชม
เอาแล้วครับใกล้เข้าไปไม่คิดกันว่าอีกเดียวสวรรค์น้อยๆว่ายังไงแต่ละทันอีกคนรัชนีกรกับแกและที่คู่กี้สูสีเบียดหนีกี่มาต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างสับวันในหัวกลางท่านไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบตอนนี้มองด้วยตาเปล่าไม่มีใครยอมไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างกี้กี้ก็ไม่แกและกี้รัชนีกรและสุดท้ายก็พวดเข้าเส้นชัย
กรรมการไม่รอช้าคว้ามือไปจับธงสีแดงครับเป็นแกเล็กซี่เป็นฝ่ายชนะครับ